บทบาทการแสดงจากพระเอกผู้นำทีมงานครับเสียงประเมินดังให้กับพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมสักครั้ง และนางเอกน้องแอ๋ม ชญาภา นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอม ปริญญาครับ
ณ ใต้ร่มเสวตฉัตรชเวดากองบัดนี้องค์พระมหากษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินพม่า อธิราชราชามีพระมเหสีสองพระองค์ ฝ่ายขวาให้นามว่าองค์หญิงกันทิมา องค์พระมเหสีฝ่ายซ้ายที่ได้มาจากแผ่นดินหงสาวดี ให้นามว่าองค์หญิงเมยมณี ซึ่งเป็นองค์พระราชมารดาขององค์ยุพราช มังโปครับท่านผู้ชม
สวยมากเลยปู
นี่ปู่เป็นคนสอนเอง เดี๋ยวต่อไปเจ้ามา ฮัลโหลเหรอ พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวปู่จะสอนให้ไม่เอาอะ
ชมบทบาทการแสดงของหัวหน้าผู้นำทีมงานนพรัตน์
หลบให้พ่อเจ้า
ไม้หอม นางเอกน้องแอม ปริญญา และนางเอกน้องแอ๋ม ชญาภาครับท่านผู้ชม
ถวายบังคมเสด็จแม่ และเสด็จพ่อด้วยพะยะค่ะ
เจริญสุขเถอะลูก
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วย ไปรับรางวัลกันก่อนไป
เชิญครับเชิญครับรับรางวัลขอบพระคุณมาก
เชิญครับเชิญเชิญ เอ้ย